บอกคนที่จะชกกับแซมซั่นถ้าอยากจะชนะแซมซั่นให้พกไม้หน้าสามขึ้นไปด้วย
โอ้โห
ถึงจะเอาเขาลงในยุคนั้นนะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ PP Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะครับกับรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่เอาละมามีนักมวยอยู่2คนที่มีคนขอมา
อ๋อครับ
เอาคนแรกก่อนเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แซมซั่นดัชบอยยิม
อ๋อแซมซั่นแซมซั่นดัตบอยยิม แซมซั่นดัตบอยยิมแซมซั่นอีลิกยิมแซมซั่นกระทิงแดงยิมแซมซั่นโตโยต้าไทยแลนด์แซมซั่น 3K แซมซั่นทั้งหมด
โอ้ทำไมฉายาเยอะจัง
สปอนเซอร์เยอะมากคนนี้ เพราะว่าเขาต่อยแบบว่าต่อยแล้วสปอนเซอร์เข้าเยอะเพราะว่าเขาลีลาการชกนี่ ดุเดือดดุดันน่ะดุเดือดถูกตลาดเขาชกแบบว่ามันมาเขาบอกคนที่จะชกกับแซมซั่นถ้าอยากจะชนะแซมซั่นให้พกไม้หน้าสามขึ้นไปด้วย
โอ้โห
ถึงจะเอาเขาลงในยุคนั้นนะ ก่อนที่เขาจะเป็นนักมวยสากลเขาก็เป็นนักมวยไทย ที่โด่งดังคนหนึ่งในรูปแบบมวยไทยเขาเก่งเขาดังมาก fighter บู๊เต็มระบบแล้วทรหดอดทนมาก เป็นนักมวยที่ แข็งแกร่งคนหนึ่งนะ เขาชกมวยไทยชื่อแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ นี่คือชื่อของเขาชื่อมวยไทยของเขาด้วยลีลาการชกคือว่าถอยหลังหกล้ม
อ๋อ อืม
เดินหน้าฆ่ามัน คือบู๊แหลกลานบู๊แหลกลานคนนี้เขาบู๊มาก ชื่อจริงเขาชื่อสมบูรณ์พานตศรีจากร้อยเอ็ด คนนี้นะเป็น ผมชอบมากคนนี้สมัยเด็กถ้าเราจะดูมวย fighter ที่เดินหน้าเดินชนแหลกคนหนึ่งต้องดูคนนี้ในตอนนั้นนะ ปี 2534 เขาชนะทั้งปี ชนะทั้งปีไม่มีใครขวางเขาได้
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นใครในยุคนั้นเขาเก็บเรียบเลยแสนไกลสิทธิ์ครูออส วีรพลสหพรมเนี่ยหรือวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นปีนั้นก็โดนเขาเคยโดนเขาน็อกเอาท์นะก่อนที่เขาจะแก้กันคู่นี้เขาผัดกันน็อกคนละครั้ง ชีวิตแซมซั่นเนี่ยแพ้น็อกคนเดียวแพ้น็อกวีรพลสหพรมเนี่ยแหละหรือวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นครั้งเดียวแต่ไม่ได้หลับนะ คือแค่ว่าโดนแล้วลุกไม่ได้เซเสียอาการแค่นี้ ที่เหลือไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้ในรูปแบบมวยไทยไม่ว่าจะเป็น ชาติชายน้อยชาวไร่อ้อย หมัดพญายมเมหลักหินวสันตสิทธิ์ก็เคยโดนเข้ามาแล้ว ไม่มีใครต้านทานเขาได้แบบมวยไทยปีนั้นเขาเป็นยอดมวยแห่งปี 2534เขาเก่งมาก เขาบู๊ดุดันอ่ะเก่งคนหนึ่งเก่งคนหนึ่งไฟที่เขาผมดูแล้วก็ที่ผมชอบตอนแบบมวยไทยนะ เขาเจอขุนเข่าน้ำอัดลม เป๊ปซี่ปิยพันธ์ชื่อนี้ ชื่อเป๊ปซี่ปิยพันธ์
<laughs> เออ
ขุนเข่าน้ำอัดลม คู่นี้ชกกันเนี่ยออกเสมอ2 ครั้งเสมอในรูปแบบเข่า
อืม
นึกออกมามวยเข่าแล้วตีเข่ากันยังไงให้เสมอเนี่ย เขาต้องตีกันแบบไหนครับ
เออ
ตีแบบมึงทีกูทีเลยอะ
เออ
มึงแทงกูแทงมึงหักกูหักมึงแทงมึงเสียบกูเสียบเลยแทงกันแบบดุเดือดมากคู่นี้สงครามเข่า
อืม เออ อืม
โอ้เขาเล่นกันมันมากเสมอกัน2 ครั้งครั้งสุดท้าย แซมสันชนะน็อกยก
อืม
5ด้วยหมัดนะ จากกันแรกเข่ากันอยู่ดีๆแซมสันเป็นรองแล้วเนี่ยใช้หมัดเล่นงานเนี่ยโอ้ สุดยอดแซมสันสุดยอดในรูปแบบมวยไทย
คือหมายว่าต่อแทงเข่ากันมาทั้งสี่ยก แล้วยกที่ห้ามันเป็นยังไง
ไปเผลอใจไปพลาดโดนหมัด
อือหือ
เพราะแซมสันเนี่ยเขาเดินตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้าย
โอ้โห
เขาเดินอย่างนี้จริงๆเขาเดินแบบว่า5 ยกเหลือๆมีอีกไหมถามว่าหมด5 ยกแล้วมีอีกไหมพละกำลังเหลือเฟือคือแซมสันคือฉายาของเขา
อืม
แซมสันนี่คือเขาเรียกว่าเป็นจอมพลังในโลกภาพยนตร์คือแซมสัน
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยเบนเข็มไปชกมวยสากล ในปี 2537 แซมสันคือจากมวยไทยแล้วสู่สากลมวยไทยก็ถือว่าขีดสุดแล้วนะเป็นถึงยอดมวยถ้วยพระราชทานเนี่ย
อืม อืม
พอมาสากลเนี่ย เขาตัดสินใจไปชิงแชมป์โลกแต่มันเป็นสถาบันย่อยเฮ้ยไม่ใช่ย่อยสถาบันเล็กๆสถาบันตุ๋ยดุ้ยนั่นแหละ
อืม
คือไม่เป็นที่ยอมรับ
เออเออ
ไม่เป็นที่ยอมรับในสายตาชาวโลกแต่ตอนนั้นเนี่ยไอสถาบันมวยพวกนี้มันเจาะเข้ามาในไทยเยอะในโปรโมชั่นมวยในไทยชื่อสถาบัน
อ่า อืม
WBF ก็คือสหพันธ์มวยโลกซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับสถาบันนี้มันอยู่ออสเตรเลีย
อืม
ไอสถาบันมวยเนี่ยเข็มขัดมันในยุคนั้นเนี่ยเหมือนเป็นแผ่นหนังเราสังกะสีแปะๆคือมันดูไม่ได้แต่ว่าแซมสันก็คือชกในสถาบันนี้
อ่า เออเออเออ อืม
ชกไฟประมาณไฟที่4เนี่ย แล้วก็ขึ้นชิงแชมป์ว่างสถาบันชิงแชมป์โลกเนี่ย
อืม
กับนักมวยออสเตรเลียชื่อคอลินเนลสัน สถิติก็ ชกมา6 ครั้ง ชนะ3แพ้3เป็นสถิติที่ก็สถาบันมันเป็นอย่างนี้
อืม เออ
แต่แซมสันก็เลือกชกสถาบันนี้เป็นการชิมลางไปก่อนก่อนที่จะไปสถาบันใหญ่อะไรประมาณนี้นะ
อืม
เขาก็ชนะไอ้นี่แบบง่ายดาย แบบง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ป้องกันแชมป์ไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเจอมวยไม่ดีทั้งหมดนะ
อืม
มวยดีๆเขาก็ปราบมาแล้วมวยเก่งๆก็เจอเข้ามาแล้ว
อืม
ไอ้ฮูโก้โซโต้คูดคาบาฮานพวกเนี้ย เป็นแชมป์โลกสถาบันใหญ่นะ
อืม
ภายภาคหน้าแต่เคยโดนแซมสันกดน็อกมาหมดแล้ว
เออเออ
ตอนนั้นแซมสันชกที่ไหนเนี่ยคิวยาวทั้งปี
อืม
แฟนมวยชอบติดตาคือจนตอนหลังเนี่ยในความดังของเขาเนี่ยคือคนไทยเขาดูมวยเขาเชียร์แซมสันเขาไม่ได้สนใจตัวสถาบันแล้ว
อืม
คือจะเล็กจะใหญ่ไม่รู้ละแต่มันว่ากูชอบดูมึงชกมึงชกมันมาก
เออ
มึงชกแล้วมันคนชอบดีเดือดมากเขาก็ชกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนช่วงหนึ่งอ่ะมันมีช่วงหนึ่งเขาอยากแบบว่าจะเปลี่ยนสถาบันแล้ว อยากจะไปสถาบันใหญ่ๆเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงเพื่อเงินที่มันเยอะกว่านี้อะไรแล้วแต่ว่าเขาเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์
อืม อืม
ผ่าตัดผ่าหลังผ่าอะไรกลับมาถ้าเป็นคนอื่นเลิกแล้ว
อืม
เป็นคนอื่นก็ชกต่อไม่ได้แต่นี่คือแซมซั่นเนี่ย
เออ
นี่คือยอดมนุษย์นี่คือจอมพลัง
เออ
เขาก็ยังเดินหน้าสู้ต่อชกต่อสุดท้ายเนี่ยเขาป้องกันแชมป์สถาบันนี้ไว้ได้38 ครั้งเลยนะ เป็นถ้าถามว่าเป็นสถิติเนี่ยมากที่สุดในโลก
อืม
ป้องกันแชมป์โลกมวยสากลได้มากที่สุดโลกแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้รับการยอมรับ
เออ
จากสื่อมวยโลกเพราะว่าสถาบันไม่เป็นที่ยอมรับแค่นั้นเองถ้าเขาเลือกสถาบันใหญ่เขาอาจจะเป็นที่ยอมรับไงแต่ทั้งนี้นั้นเขาชกอย่างเงี้ยเขาก็ได้เงินเยอะนะ
อืม อืม
เขาได้เงินเยอะเขาต่อยมวยเขาเป็นมวย ผมว่านักมวยรุ่นหลังน่าเอาเยี่ยงอย่างเขาเขาเป็นมวยที่ต่อยเก็บ
อืม
ไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่หลงแสงสีไม่แรงนั้นทุกวันนี้แซมซั่นเลิกมวยไปแล้วเห
อืม
ลือแบบว่าชีวิตสุขสบายไม่ได้ยากลำบากนี่คือแบบอย่างที่ดี
อืม อืม
ผมเห็นเขาแวบๆล่าสุดในโซเชียลน่าเป็นกรรมการในเวทีมวยเวทีหนึ่งเขาก็ยังอยู่ในวงการมวยอยู่
อืม อ่า
แซมซั่นเป็นนักมวยที่มีระเบียบวินัยน่าเอาเยี่ยงอย่างคนหนึ่งเก่งเก่งมากคนหนึ่งชอบชอบชอบครับ
อืม แล้วตอนนี้เขาต่อยป้องกันเนี่ยคือเขาไม่ได้ย้ายสถาบันเลย
ไม่ย้ายเขาอยู่แต่เส้นเนี้ยสถาบันมวยเส้นเนี้ยอยู่ได้เพราะเขา
เส้นนี้เลย เออไม่ใช่เขาอยู่แล้วภาษา
ใช่ สถาบันไม่ได้อะไรเขาเลยสถาบันเนี้ยมีกินมีเงินมีใช้ในยุคสมัยหนึ่งเพราะแซมซั่นดัตบอยยิม
อือหือ
ชกอยู่ในสถาบันนี้ทำให้สถาบันเนี้ย มีกินมีใช้สบายเลยพอแซมซั่นเลิกมวยไปเนี่ยสถาบันนี้ก็เงียบๆไปจากโลกเงียบๆไปพักหนึ่งเงียบไปเลย
อืม อ่า
ผมสังเกตสถาบันเนี้ย ประธานชื่อรอนสครับ สักขีพยานเนี่ยชื่อแจ็คเรนนี่
เออ
ที่ผมจำชื่อมันได้เพราะเห็นมันมีมันอยู่คนเดียวเนี่ย สักขีพยานสถาบันมวยแล้วแม่งมีมันมากี่ทีก็แจ็คเรนนี่เนี่ยคนเดียวจากออสเตรเลียเนี่ย
เออเออเออ อ่า
เป็นสถาบันเล็กๆมันเปิดออกมาเพราะมันทำช่องเคเบิล
อืม
กีฬาของมันแล้วก็จัดมวยชก
อืม
ในช่องตัวเองก็ไม่รู้ทำไงก็ทำสถาบันนี้ขึ้นมา
อืม
แต่ยุคนั้นคนไทยบอกว่าเหมือนว่าเอาหมดอะสถาบันมาแล้วก็เอาหมด
อืม
WBU WBC แล้วหมด
เอาหมด
ซึ่งมันไม่เป็นมาตรฐานอะไรเงี้ย
มีไฟท์ที่แบบต่อยประทับใจไหมสากลที่มันดุเด็ดเผ็ดมัน
แซมซั่นนี่เหรอ
อืม
แซมซั่นเนี่ยถ้าบอกประทับใจประทับใจทุกไฟท์
อืม
เพราะเขาเดินแบบว่าเดินแบบ เดินบ้าเลยเดินแบบ12 ยกเดินไม่ได้ไงเดินไม่หยุดเดินต่อยไม่หยุดเดินแล้วแบบโหดร้ายเดินแล้วร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินแบบว่า
ขั้นนั้นเลยอ่ะ
ดุดันทุกไฟท์ดุดันทุกไฟท์แบบว่าเขาเดินประทับใจกองเชียร์เขาเดินผมเสียดายถ้าเขาชกสถาบันใหญ่นะ เขาจะดังไปทั่วโลกเลยมวยที่เดินแบบนี้มวยที่เดินบ้าระห่ำแบบเนี้ย
เออ มวยแบบเนี้ยนะ เออเออ
เขาชกเนี่ยมันประทับใจทุกไฟท์เพราะมันไม่เบียดเลย
อืม อืม
มันไม่ค่อยเบียดมันไม่อะไรคือเขาจะเดินยำคู่ต่อสู้จนถอดใจไปเอง
โอ้โห
โดนแบบว่าโดนตอนแรกก็โต้พอโดนไปเรื่อยก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกองไปเอง
เออเออ
เขาจะชกลักษณะแบบนี้
และยุคสมัยเนี้ยในมวยวันมีใครเป็นรัสไตล์แบบนี้มีไหม
รถถัง
อ๋อแนวนี้เลย
รถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยเดินแบบไม่เจ็บไม่ปวด
คือ อ๋อก็คือแซมซั่นรถเออแบบในแนวนี้เลย
ถูกไหม เดินแบบไม่สะเทือนน่ะเดินแบบว่าโดนหมัดแล้วเนี่ยเขาจะมี
อ่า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 
character เขาเนี่ยเข้ามาดิมึงมาอีกดิ ยั่วเย้าคู่ต่อสู้เขาอีกแต่รถถังเนี่ยผมชอบอย่างว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจในกีฬา
อ่า
สมมติว่าเขาชกมวย เขาชนะคู่ต่อสู้หรือคู่ต่อสู้แตกหรือแล้วแต่ภาพที่เห็นเนี่ยคือเขาจะขอโทษคือมันเป็นเกมกีฬา
อืม อืม
มันเป็นเกมกีฬาเขาไม่ได้ขึ้นมาฆ่าแกงกันชกเสร็จแล้วก็คือมีเขาจะมีลูกนี้มีขอโทษมีอะไรรถถังเป็นนักมวย ที่ผมดูแล้วก็ดีๆ
โอ้สายวันนี้มีทั้งรถถังตะวันฉายซุปเปอร์บอล
โอ้เยอะเยอะตอนนี้กำลัง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้วันเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ใจเย็นๆท่านผู้ชมเก็บเอาไว้เดี๋ยวพี่เอิญไปทำการบ้านมาเก็บเอาไว้อ่ะนี่คือเรื่องของแซมซั่น
ครับผม
งั้นมาต่อนี่เลยฮะรุ่นใหญ่เลยเราเอารุ่นเดอๆก่อน
อ๋อ
แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์
แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นี่นะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ไอในรูปแบบชนิดกีฬานะของประเทศไทยที่ถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record เนี่ย มีเขาทรายเขาค้อนั่นคือคู่แฝดคู่แรกคู่เดียวในโลกที่เป็นแชมป์โลกมวยสากลในเวลาเดียวกัน
อืม
มีในนั้นหนึ่งแล้วก็มี เคยมีเจมส์วัฒนาต๋องสิทธิ์ฉ่อยซุปเปอร์
อ่าอ่าอ่า
แม็กซิมัมเบรกไม้เดียวหมดโต๊ะ 117 แต้มก็ถูกบันทึกไว้
โอ้โห
ถูกบันทึกไว้แล้วก็เนี่ยอีกคนนี้ก็คือแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์คนนี้ ถูกบันทึกไว้เพราะว่าชกมวย 3 ครั้งเป็นแชมป์โลก ชกมวยสากลเพียงแค่3 ครั้ง แล้วเป็นแชมเปี้ยนโลกเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าในโลกนี้สถิตินี้ยังอยู่ถึงทุกวันนี้
โอ้โห
ยังไม่มีใครทำลายสถิตินี้ได้
เออ
เคยมีวาซิลโลมาเชนโกจากยูเครนเนี่ยพยายามจะทำลายก็ทำไม่สำเร็จทำได้แค่3 ครั้งเท่ากันแค่เทียบรัศมีแค่คู่กันแต่ว่าทำสถิตินี้ไม่ได้เพราะว่า
อืม อ่า
ไอ้วาซิลโลมาเชนโกมันไปแพ้ไฟต์2มันชิงไม่ได้แต่มันมาชิงได้ไฟต์3ก็คือว่าเท่ากับชก3 ครั้งเหมือนกัน
อืม
แต่แสนศักดิ์ทำสถิตินี้ทิ้งไว้เป็นอะไรที่คนก็แก้ยากแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์สมัยชกมวยไทยเขาชื่อบุญส่งมั่นศรี
อืม
จากเพชรบูรณ์
อืม
เกิดมามีสรีระต่างจากคนอื่นเพราะว่ามีช่วงแขนที่ยาวกว่าคนอื่น
อ๋อ
จะเป็นคนที่แขนยาวกว่าปกติและซ้ายเขาเนี่ยหนักบรรลัยเลย ถ้าเข้าซ้ายเขาเนี่ย หนักมากในยุคนั้นเขาก็เริ่มจากชกมวยไทย ชกมวยไทยเขาก็ระดับแนวหน้าระดับแชมป์เวที
อืม
เจอสิริมงคลลูกสิริพัฒน์พุทธล้อเหล็กวิชาน้อยพรทวีรวมไปถึงผุดผาดน้อยวรุษเนี่ยเขาเจอหมดแล้วในแบบมวยไทยเขาก็ถือว่า ระดับเกรดเอระดับต้นๆคนหนึ่งแหละ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยด้วยความหมัดหนักของเขาเนี่ย เขาก็เบนไปชกมวยสากลสมัครเล่น
อืม
ในนามทีมชาติไทยชื่อกีฬาแหลมทอง ถามว่ากีฬาแหลมทองคือกีฬาอะไร
เออ อืม
ก็คือกีฬาซีเกมทุกวันนี้
เออเออเออ
เมื่อก่อนเขาเรียกแหลมทองกีฬาแหลมทองแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์เนี่ยไปได้เหรียญทองซีเกมด้วยการชนะน็อกทุกไฟต์
อืม โอ้โห
นี่คือชนะน็อกทุกไฟต์เขาก็เลยบอกให้รู้ว่าหมัดเขาเนี่ยหนักบรรลัย ก็สมควรแก่การมาชกมวยสากลอาชีพ
เออ
พอเขามาชกมวยอาชีพเนี่ยจากแนวทางแนวคิดของโปรโมเตอร์ชื่อดังในยุคนั้นเทียมบุญอินทรบุตรฉายาพญาอินทรี
อืม
ใช้แผนเขาเรียกว่าแผนบันได3ขั้น
โอ้โห
แล้วจะทำให้เป็นแชมเปี้ยนโลกให้ได้แผนเนี่ยเขาเทียมบุญเนี่ยจะมีโปรโมเตอร์ในเขาเรียกว่าที่เอี่ยวกันอยู่คือไอโลเปซาเลียของไอฟิลิปปินส์ที่มันเป็นมาเฟียวงการมวยโลก
อืม
ไอ้นี่เส้นสายดีอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายสร้างบันได3ขั้นนี้ขั้นแรก
อืม
เขาเจอกับนักมวยฟิลิปปินส์
อืม
ชื่อลูดี้บาโล ชกกันเนี่ยแสนศักดิ์เนี่ยซ้ายหนักนะแต่ขวาหมัดนั้นเนี่ยส่งลูดี้บาโลหลับไปเลย
เฮ้ย
ในยกที่1
เฮ้ย
เปิดฉากมาอย่างนี้คือว่าโอ้โห้นี่ขวานะ
โอ
ซ้ายยังไม่ทำงานแค่ขวาหลับแล้ว ไฟต์สองต้องการอันดับโลกต้องการมีชื่อในอันดับโลกเพื่อที่จะขึ้นไปชิงแชมป์โลกก็เจอกับรองแชมป์โลกจากญี่ปุ่น เทสึโอะฟุรุยาม่าฉายาไลออน แสนศักดิ์ตะบันน็อกไปในยกที่7นี่บันไดครั้งที่2สำเร็จแล้วนะขึ้นมามีชนะรองแชมป์โลกก็เท่ากับได้อันดับโลกขึ้นมาและสามารถท้าชิงแชมป์โลกได้แล้วคู่นี้ชกกันคู่ชิงแชมป์โลกเนี่ยชกกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เจอกับแชมป์โลกจากสเปนเปริโกเฟอร์นันเดส
อืม
ยุคสมัยนั้นน่ะในยุคนั้นเนี่ย มันยังไม่มีถ่ายทอดสดในรูปแบบทีวี
อืม
มันเก่าถึงนะปี 2518 ไม่มีถ่ายทีวีคนต้องฟังจากวิทยุ
อืม
แล้วมวยมันจะดุเดือดยังไงไม่รู้ก็ต้องฟังจากเสียงพากย์เอา
อืม
อะไรประมาณนี้หาเทปคู่นี้ดูไม่ได้เลย
อืม
หาดูยากมากปรากฏว่าแสนศักดิ์เนี่ยชนะน็อกไปในยกที่8กลายเป็นแชมป์โลกประวัติศาสตร์เนี่ยชกมวย3ครั้งเป็นแชมป์โลกเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากใน
ชนะน็อกหมดด้วย
ชนะน็อกหมดเลยเนี่ย
ทั้งสามครั้ง
ใช่ เขาป้องกันตำแหน่งเนี่ยได้ครั้งแรกไปที่ญี่ปุ่นก็ไปเจอกับไอ้ญี่ปุ่นตัวเนี้ยขอแก้ไอ้ไลออนฟุรุยาม่าเนี่ยเขาก็ไปชนะน็อกมาได้อีก แต่เนี่ยครั้งต่อไปเขาต้องไปสเปน โอ้โหเดินทางไปถึงยุโรป ยุคสมัยนี้หามวยของเราในยุคสากลสมัยนี้หาแบบนี้ยาก เขาไปป้องกันที่กรุงมาดริดประเทศสเปนเจอกับมิเกลเวลาเควสเนี่ย แสนศักดิ์ต่อยข้างเดียวเลยต่อยยำเลยต่อยจนยกที่4ต่อยไอ้นี่ล่วงแล้วล่วงอีกแต่จังหวะมันเป็นลูกติดพันก็คือซ้ำนั่นแหละ ไปต่อยซ้ำลูกติดพันแล้วระฆังหมดดังแล้วไปต่อยซ้ำแพ้ฟาวแม่งซะงั้น เป็นงั้นไปต่อยบ้านเขาไง
เออเออ
ต่อยบ้านเขาคาใจของเราคาใจประท้วงสุดท้ายต้อง rematch กลับไปเจอกันที่สเปนอีกครั้งครั้งที่แล้วมึงโกงกูใช่ไหม
อืม
ครั้งนี้กูไม่โอกาสมึงโกงแล้วแสนศักดิ์ต่อยไอ้มิเกลเวลาเควสหลับยก
ยกสองเลย
2 กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ชนะมาจากสเปนโหเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากแล้วจากนั้นเนี่ย เขาก็ไล่ทุบไปเรื่อยกัตอิชิมัตสึ
อืม
เขาชนะพวกตัวดีๆมาเยอะแล้วก็มาเป็นไฟท์ในไทยเจอพวก ไมค์เอเวอเรสต์ เจอมอลโลบุ๊กไฟเนี่ยมันมาก ไฟนี้มันมากไฟนี้ติดตาตึงใจคนไทยมากคือแลกกันแบบว่า แลกกันแบบมันมากอ่ะใครโดนก็ลงอ่ะใครโดนก็เอียงอ่ะแต่ของเราหนักกว่า
อืม อืม
ไงก็เลยชนะไปแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็เริ่ม ต้องบอกงี้ว่าคนไทยเนี่ยสรีระมันเล็ก
อืม
แสนศักดิ์ในเป็นแชมป์โลกรุ่น140ปอนด์คือซุปเปอร์ไลท์เวทของ WBC เนี่ย
อืม
เป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ไทยเคยมีมา
อืม
ทุกวันนี้ไม่เคยมีนักมวยไทยได้แชมป์รุ่นขนาดนี้มาก่อนนี่คือรุ่นใหญ่สุดแต่สรีระคนไทยคนเอเชียมันเล็กไงในยุคนั้นน่ะ
อืม
แล้วไปต่อยกับฝรั่งมากๆซึ่งเขาใหญ่ใหญ่แบบ ใหญ่โดยสายพันธุ์เนี่ย
อืม
ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่หนักตัวใหญ่กูเกิดมาตัวใหญ่อะ
เออ
พอต่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเขาเริ่มมีปัญหากับร่างกายแล้ว พอไฟที่เขาเจอไอ้ซาอุลแบมบี้เนี่ยไฟนี้มองว่าเราอ่ะมันเหลื่อมๆคือเขามองให้เขาชนะก็ได้นะไฟนั้นแต่ชกไปแล้วเนี่ยแสนศักดิ์เจ็บตัวมากเจอกับซาอุลแบมบี้เจ็บตัวมากแต่ก็ชนะมา แต่ร่างกายเขาเริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มมีปัญหาสุดท้ายเขาก็ไปเสียแชมป์ที่เกาหลีใต้ เจอกับคิมซังฮุนแพ้น็อกยก13แล้วเขาเริ่ม มีปัญหาทางสายตา จากไฟที่เขาโดนมาเยอะเริ่มมีอาการ ที่สายตาแล้วสายตาเริ่มมีอาการตาผ้ามัว
อืม
เขากลับมาชกอีกไม่เข้าฟอร์มเดิมแล้วแต่ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้เป็นแชมป์โลกอย่างเดียวเขาดังมาก
อืม
เขาในประเทศไทยเขาดังมากๆไม่ได้เป็นแค่นักมวยอย่างเดียว เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาเป็นอะไรที่ขวัญใจคนไทยมากๆในยุคนั้นความดังของเขานะฉายาเขาซ้ายสีชมพูหรือซ้ายทลายโลกเนี่ยคือเขาดังถึงขั้นว่า แฟนเขานี่คือปิมประภาพรซึ่งเป็นดาราเขาสมัยนั้นเขาเรียกดาวยั่วยุคนั้นก็เป็นแฟนของเขาเขาดังเขาเงินเขาใช้เงินเขามีเงินเยอะเขารวยคนหนึ่ง
โอ้โห อืม
เขากลับมาชกอีกไม่เข้าฟอร์มเดิม จัดตัวเองชิงแชมป์โลกจัดตัวเองเป็นโปรโมเตอร์ตัวเองไงเขามีเงินเขาใช้เงินจัดตัวเองขึ้นชิงแชมป์
อืม
OPBF แล้วก็แพ้นักมวยเกาหลีใต้คือฟอร์มเขาไม่เหมือนเดิมแล้วไฟที่อยู่ในความทรงจำคนไทยนะ เขาได้ต่อยกับโทมัสเฮิร์น ซึ่งเป็น4คิงในยอดมวยโลกในยุค 80 เขามีสิทธิ์ได้ต่อยกับโทมัสเฮิร์นนะแต่เขาแพ้นะ
อืม
เขาแพ้ยก3เพราะสภาพเขาไม่มีแล้วแต่ว่านั่นคือตำนานมวยโลกแสนศักดิ์ได้ไปต่อยเขาแต่ก็แพ้
อืม
หลังจากเขาเลิกมวยอะไรไปแล้วเนี่ยมันคงเป็นการเขาเรียกว่าการบริหารเงินที่ไม่ดี
อืม
จริงๆเขามีเงินนะแต่เขาบริหารเงินยังไงมีไปเล่นการเมืองท้องถิ่นไปแล้วแต่ไปเอาเงินไปละลายหมดแล้วไม่ได้อะไรกลับมาบั้นปลายชีวิตเขาลำบาก
อืม
นะได้ดูในข่าวเขาลำบากเขานอนเหมือนเป็นผู้ป่วยใส่ตาบอด
อืม
เขาเสียดวงตาตาบอดแต่เขายังโชคดีว่าสถาบันมวย WBC เนี่ยดีนะผมชอบนะ เขามีเงินให้นักมวยอดีตแชมป์โลกที่ได้รับบาดเจ็บที่ทุกพลภาพเนี่ยเขาส่งให้ทุกเดือนจากกกท.จากแล้วเนี่ยถือว่าดีสถาบันนี้ดีสถาบันอื่นไม่รู้เป็นอย่างนี้บ้าง
อืมอืม
สถาบันนี้ดีมากตอนนั้นจะเป็นโฮเซ่สุไลมานของ WBC เนี่ยที่เป็นประธานสถาบันเนี่ย ดีมากดีถึงขั้นว่า ในหลวงเคยมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้
อ่า
ดีมากโฮเซ่สุไลมานก็ดูแลส่งเสียจนถึงวาระสุดท้ายของแสนศักดิ์
อืม
เขาก็ป่วยเสียชีวิตในปี 2552 ทิ้งชื่อเสียงตำนานเอาไว้ แต่เพียงแต่ว่าบ้านปลายเขาเนี่ย เขาลำบากอะไรประมาณนี้
นี่ก็เป็นเรื่องราวของยอดมวยในอดีตนะครับพี่เอิร์นมีความรู้ความสามารถในการเล่าเรื่องมวยฉะฉาน
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะมีของใหม่ๆในยุคสมัยใหม่นี่ก็คือต้องเป็นพวก ONE Championship แล้วก็ราชดำเนินเวทีนะ
เหมือน RWS
อ่ะท่านผู้ชมก็รอติดตามต่อไปว่าพี่เอิร์นจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าสำหรับวันนี้ผมกับพี่เอิร์นขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ